แม้แต่จะไปตามหาอยู่ประเทศอินเดียมันก็ไม่เจอหรอก มันจะไปเจอได้ไงล่ะพุทธะ พุทธะอยู่ตรงไหนล่ะ พุทธะไม่ได้อยู่อินเดีย เนี่ยพุทธะอยู่ทุกที่ถ้ามีสตินะ ถ้ามีความละอายชั่วกลัวบาปเนี่ยพุทธะก็อยู่ในใจเรานี่แหละ พระธรรมก็อยู่ในใจเรานี่แหละพระสงฆ์ก็อยู่ในใจเรานี่แหละ พระรัตนตรัยไม่ต้องไปอ่านเอาตามตัวหนังสือหรอกอันนั้นแค่ชื่อมันเฉยๆพระรัตนตรัยก็อยู่ในใจเราเนี่ยทำยังไงพระรัตนตรัยจะรวมลงเป็นหนึ่งเข้าสู่จิตสู่ใจเนี่ยนี่เหตุที่เราควรสร้างนะ ไม่ต้องไปเรียนเอานักธรรมโทนักธรรมเอก สำหรับนักปฏิบัตินะ บอกไว้ก่อนอย่าเพิ่งตำหนิ คนที่เรียนปริยัติอยู่นะไม่ต้องไปสอบเอามหาประโยคนั้นประโยคนี้ เพื่อที่จะเป็นพระธรรมทูต ได้ยศได้ตำแหน่ง ได้ไปประเทศอินเดียหรอก